โอ้ oh, thank you thank you อบคุณขอบคอีเน่นาคืนนโย <laughs> <laughs> นาคืน <laughs> นะวัน <laughs> นี้จะมานั่งกินไก่บวกอะมันไม่เชิญสอนหรอกแต่แค่บอกว่าท่าเล่นท้องที่ผมเล่นเป็นยังไงนั่งนั่งนั่งไป่นไป่น Ini ini. A... Ya, yeah, overly. Oh my god. Overly, <laughs> <laughs> so far. Very hard. Video.